มีแต่อริยชนเท่านั้น คือพระโสดาบันขึ้นไป เพิ่นจั่งปิดอบาย เพราะว่าเขามีอธิศีลนั่นเอง นะ จิตที่เป็นศีลแล้ว บ่หวั่นไหวแล้วในศีลนะ พระโสดาบันนี่บ่แม่นธรรมดาเด้ก้อย เพราะว่าเพิ่นบ่มีศีลพจน์ปรามาสอีกอะเด้ เข้าใจยัง เห็นว่าเพิ่นละศีลพจน์ปรามาส สีลัพพตปรามาส บ่แม่นสิไปถือศีลเล่นๆ คือจั่งไทบ้านไทเมืองเขาเด้ เที่ยวไปแต่วัดขอศีลอยู่ นะ เพราะมันบ่มีศีล มันจั่งได้เที่ยวขออยู่หั่นล่ะ แล้วก็บ่ฮู้จักศีล บ่เข้าใจในศีลนะ บ่เห็นคุณค่าดอกนะ คันสิไปท่องเอาแต่ศีลอยู่หั่นนะ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเพิ่นจั่งเน้นเรื่องสตินะ ฝึกสติ เป็นหยังเพิ่นจั่งฝึกเรื่องพุทโธ เอา เพิ่นพุทโธ พุทโธ พุทโธ เพราะว่าเพิ่นบ่ให้จิตนี่คิดไปทางอื่น เพิ่นล่อจิตมันอยู่กับพุทโธ เข้าใจยัง นะ พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนอานาปานสติก็คือกันล่ะครับ เบิ่งลมเนี่ย สติมันก็มารวมอยู่ในลมแหม มันก็เลยบ่ออกไป มันสิคิดจั่งปุ๊บ มันสิก็มาเบิ่งลมมาซั่นนะ เว้าง่ายๆ ว่าหลอกจิตนะ ผูก เอา เว้าง่ายๆ ซะ บ่ว่าหลอกก็ได้ ผูกนะ ผูกล่ามไว้ใส่ลมแหม นะ ล่ามไว้นะ เฮ็ดจั่งใดล่ะ มันยังสิอยู่ให้นะ ถ้ามื้อใดมันอยู่กับลมปุ๊บเนี่ย มันก็มีศีลขณะนั้นแหละเกิดขึ้นเลย